มันเสนิทอันมาบุญมันทากับเด็กๆนะจ๊ะจะนังอันต้นนี้พากันยุนงานแต่คนก็ไลายอยู่แล้วพี่น้องบุมเอก็จะพอดแล้วแบบเยอะวังเลยนะด็กอง ขอคนนี้คนด,ดังในติ๊กต็อกคนคนดังในติ๊กต็อกรัก่ายกระแลมเดี <c oughs> ค๋คนดีเลย แับมือมา,านายนางอะไรที่น,น้องเออเตี่ยหอดแดงกันขื่นวันแ้วน้ยามขืน ກະຍາວິດາ מי ນເຮັດແຕ່ວ່າ ไม่นอกและไม่ในสนใจเวลาดิน ขอสวัสดีนักแสดงจำนวนห้าทุกคนขอเสียงตงเวิดจ้าหน้าครับขนากแสดงของเราทุกท่จังเลย นำทางให้คนหลงทางดวงของดอวตั้งแต่ผู้ขึ้นมาบรรจุแสงแลดควรสันลังสุทองวูตาพอสองสองสามหกสัทธาสัาปานาณาวาสัทา